หนึ่งในเมนูที่คนไทยติดอกติดใจ ขนมปังไส้หมูแดง ไม่ว่าใครได้กินก็ติดใจ ไส้แน่นๆ บิแล้วต้องเจอหมูแดงเป็นชิ้นๆ แบบนี้ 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 และอีกหนึ่งไส้ที่ห้ามพลาด นั่นก็คือขนมปังไส้สังขยา ด้านในซ่อนไส้สังขยาแบบแน่นๆ แน่นๆ รสหวานนวลกำลังดี เป็นมนต์เสน่ห์ที่มัดใจนักชิมรุ่นปู่ย่า มาจนทุกวันนี้เลยล่ะครับ
รสชาติอร่อยค่ะ นุ่มนวล ไม่แข็งกระด้าง
กินมาตั้งนานตั้งแต่หลานชายเด็กๆเขาจะชอบมากเลยค่ะร้านเนี้ยค่ะ
คุณพ่อคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาเขาเพราะเขาต้องเคยผ่านอะไรที่มันเลวร้ายมากกว่าเรามาเยอะ คือเขาเก๋ากว่าเราเยอะเขาเก๋ากว่าเราเยอะ เราได้รับคำแนะนำที่ดีแล้วมาปรับใช้ เราจะได้ผ่านมันไปให้ได้ครับ
สวัสดีครับ เก๋ายกกำลังสองกับเก๋าช่วยเก๋าสัปดาห์นี้ จะพาไปย้อนตำนานความอร่อยร้านไหน เมนูอะไรนั้น มาฝึกสมองทายปัญหาอะไรเอ่ย ทดสอบความเก๋ากันก่อน เพราะในคำตอบจะเกี่ยวกับร้านที่เราจะไปกัน เอาเริ่ม ข้อแรก อะไรเอ่ย ปิดหน้าเห็นนม ปิดหลังเห็นผล ตอบถูกกันไหมครับ คำตอบก็คือ ขนมนั่นเอง มาต่อข้อ 2 ขนมอะไรเจ็บที่สุด เจ็บที่สุดก็ขนมเปี๊ยะนี่แหละครับ ข้อ 3 ขนมเจ้าดังย่านบางรักคือขนมอะไร คำตอบก็คือ ขนมปังยังไงล่ะครับ ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้เก๋ายกกำลังสองจะพาไปตามรอยความอร่อยกับร้านขนมปังย่านบางรัก ที่มีอายุยาวนานถึง 70 ปี เอาเป็นว่าใครที่ชอบกินขนมปัง จะต้องตอบถูกแน่นอนว่าคือร้านอะไร เก๋าช่วยเก๋าเราต้องรอด 70 ปีแล้วครับที่ปั้นลี่เบเกอรี่ ร้านขนมในตำนานแห่งบางรัก สามารถครองใจคนรักขนมปังได้อย่างเหนียวแน่น จากขนมปังโบราณของอาม่า ที่อร่อยเลื่องชื่อ ขยับขยายมาสู่การเปิดร้านอย่างจริงจัง จนถึงตอนนี้ส่งไม้ต่อมาถึงทายาทรุ่นที่ 4 คุณอูชินภัทรจับมือน้องชายอีก2คน ร่วมกันบริหารปั้นลี่มากว่า 10 ปีแล้ว คุณอูบอกกับเราว่าเป็นโจทย์ที่ยากและท้าทาย แต่ก็ตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนยอมรับให้ได้ จนวันนี้ปั้นลี่เบเกอรี่ก็สามารถเดินทางพัฒนาต่อยอด มีผลิตภัณฑ์ขนมเป็นร้อยๆชนิด ที่ทำให้ลูกค้าทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้ลิ้มลอง
ชื่ออูนะครับก็เป็นรุ่นที่ 4 แล้วครับ ปั้นลี่ตั้งแต่ 2493 ปีนี้ก็ 71 ปีแล้วครับ ถ้าเริ่มย้อนกลับไปเลย เล่าเป็นยุคดีกว่ายุคแรกเนี่ยครับเป็นยุคของอาม่า ก็คืออาม่านี่คือมาจากเมืองจีนเลยปั้นลี่นะครับมันมาจากสำนวนจีน ว่าวันลี่ วันลี่และคนไทยก็ออกเสียงเพี้ยนไปเป็นคำว่าปั้นลี่เอามาจากคำว่า อี้เปิ่นวันลี่อี้แปลว่าหนึ่งครับ เหมือนลงทุน1และลี่แปลว่าหมื่น ลงทุน1ได้กำไรหมื่น หรือถ้าเรียกสั้นๆก็ปั้นลี่ก็แปลว่าหมื่นกำไร ช่วงขนมปังช่วงแรกที่อาม่ามาขายเนี่ยครับก็จะเป็นพวกขนมปังปอน ขนมปังแถวขนมปังหัวกะโหลก ขนมปังไม่มีไส้อย่างเงี้ยครับคือตอนนั้นอาม่าย้ายมาจากเมืองจีนแล้วก็พอดีว่ามีคุณอา ที่เขาเป็นเชฟอยู่ที่โอเรียนเต็ลอย่างเงี้ยครับก็มาช่วยสอนทำขนม ขนมช่วงแรกเวลาที่เรา อบก็จะเป็นอบด้วยเตาอิฐมอญ เหมือนพิซซ่าเตาถ่านเนี่ยครับคือฟืนอยู่ข้างล่างและขนมอยู่ข้างบน ขนมจุกแรกๆจะเป็นขนมที่วัตถุดิบมันยังไม่ได้หลากหลายเพราะขนมก็ยังไม่ได้มีหลากหลายมากนักพอเป็นช่วงที่2นะครับเป็นคุณป้าก็คือพี่สาวคุณพ่อ ขนมปังก็จะเริ่มมีแบบหลากหลายมากขึ้นละจากขนมปังเปล่าๆขนมปังปอนขนมปังฝรั่งเศส ก็จะเริ่มเป็นขนมปังที่มันใส่ไส้ เช่นขนมปังไส้ไก่ไส้น้ำพริกเผา แล้วก็ช่วงนั้นขนมปังที่ขายดีมากเลยก็คือขนมปังไส้หมูแดง ถามว่าไส้หมูแดงเนี่ยจะเป็นไส้ที่ขายดีตั้งแต่ตอน 50-60 ปีที่แล้วเลยจนมาถึงปัจจุบันแต่ขนมปังไส้หมูแดงปุ๊บก็จะเริ่มมีของขนมของแห้งมากขึ้น เป็นข้าวขนมอบกรอบ
มาซื้อขนมปังแฮมชีสให้หลานชายค่ะ ถ้ามามีโอกาสแวะมาบางรักก็จะมาซื้อให้ค่ะ หลานชายจะชอบทานขนมปังมากร้านเนี้ยค่ะร้านกินมาตั้งนานตั้งแต่หลานชายเด็กๆเขาจะชอบมากเลยค่ะร้านเนี้ยค่ะ ขนมปังของเขาสดทุกอย่าง
40 นะตั้งแต่ 40 นะแล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆบางทีเดือนละครั้งบางที2 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่มาซื้อบ่อยชอบหลักๆก็คือแฮมหยองกับหมูแดงสังขยา รสชาติอร่อยค่ะนุ่มนวล ไม่แข็งกระด้างอะไรอย่างงี้ค่ะ
การไม่หยุดคิดในการทำขนมจากขนมปังก้อนขนมปังแถวไม่มีไส้อะไรก็เลยเกิดเมนูใหม่ๆให้เลือกสรรมากมายขนมปังไส้หมูแดงไม่ว่าใครได้กินก็ติดใจไส้แน่นๆบิแล้วต้องเจอหมูแดงเป็นชิ้นๆแบบนี้คุณอูบอกว่ากว่าจะมาเป็นไส้หมูแดงต้องผ่านขั้นตอนมากมายทั้งหมักก่อน1คืนเสร็จแล้วนำไปผัดจนได้รสหวานเค็มกลมกล่อมที่เข้ากับเนื้อขนมปังเหนียวนุ่มได้อย่างเข้ากันเข้ากันกลายเป็นหนึ่งในเมนูที่คนไทยติดอกติดใจ และอีกหนึ่งไส้ที่ห้ามพลาด นั่นก็คือขนมปังไส้สังขยา ด้านในซ่อนไส้สังขยาแบบแน่นๆ รสหวานนวลกำลังดี เป็นมนต์เสน่ห์ที่มัดใจนักชิมรุ่นปู่ย่ามาจนทุกวันนี้เลยล่ะครับ และนี่คือขนมหน้าแตกที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่แพ้ขนมปังไส้หมูแดง หน้าตาคล้ายคุกกี้ แต่ไม่ใช่คุกกี้นะครับ เพราะมีความร่วนกว่า และเป็นชิ้นขนาดใหญ่ มีสองรสคือรสเค็มและรสหวาน ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติขนมหน้าแตกแบบสูตรโบราณเป็นยังไง ต้องลองชิมเองนะครับ รับรองจะติดใจ
ขนมขายดีทุกอย่างที่ยังมีที่เคยทำมาเราก็ยังคงเอาไว้เพราะว่าลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่เขาก็ยังอยาก ได้ลิ้มรสชาติ ขนมตัวเดิมๆอยู่แล้วขนมใหม่ๆเราก็มีทีมงานที่จะคอยพัฒนาสินค้าใหม่ๆอะไรเนี้ยครับไม่ว่าจะเป็นแบบเค้ก molten chocolate ลาวาตอนนี้ก็คือขายดีมากหรือเป็นพวกเบอร์เกอร์ลาวาไส้ต่างๆพวกชานมก็เราอยากจะเน้นกลุ่มลูกค้าขยายฐานกลุ่มลูกค้า ให้หลากหลายมากขึ้นอย่างนี้ครับเราก็ปรับแบรนด์ให้มันทันสมัยให้กลุ่มคนรุ่นใหม่วัยรุ่นวัยทำงานสามารถเข้าถึงแบรนด์ของเราได้มีการมีโลโก้เป็นสัญลักษณ์เป็นรูปอาหมวยเหมือนเรานึกถึงคนที่ก่อตั้งตั้งแต่อาม่าเลยมาถึงคุณป้ามาถึงคุณแม่ที่สานต่ออะไรเนี้ยครับ คนเห็นรูปสัญลักษณ์นี้เขาก็จำได้แล้วว่าเป็นของร้านปั้นลี่แล้วก็กลุ่มของลูกค้าเราก็ขยายให้มันหลากหลายขึ้น
และในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ทำให้กิจการร้านค้าธุรกิจต่างๆ ได้รับผลกระทบ ปั้นลี่ก็เช่นเดียวกัน ต้องตั้งรับปรับตัวอย่างมีสติ
ช่วงยุคโควิดเนี่ยก็คือถ้าผลกระทบอันดับแรกเลยก็เรื่องของ ลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้าน เราก็ต้องบางทีลูกค้าอย่างที่บอกว่า เราขายของแบบคุยกับลูกค้าใกล้ชิด ลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ย อันดับแรกเลยเขาถามก่อนเลยอยากได้ขนมตัวนั้นอยากได้ขนมตัวนี้เรามา service เรามาบริการเรามาพูดคุยกับลูกค้าอะไรเนี่ยครับเหมือนเป็นความคุ้นเคยคือขนมเราเหมือนเป็นรุ่นสู่รุ่น ทั้งคนขายคนทำแล้วก็ลูกค้า เนี่ยครับพอยุคโควิดเนี่ยมันต้องเว้นระยะห่างบางทีลูกค้าก็ต้องอธิบายลูกค้าเข้าใจว่า อาจจะในเรื่องของการสั่งของการพูดคุยอาจจะลำบากขึ้นขนมเราอาจจะกั้นเพื่อให้ลูกค้าอยู่ตรงหน้าร้านแล้วก็แจ้งเรามาว่าอยากได้ตัวไหนเราก็ต้องไปเลือกไปหยิบขนมมาให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกช่องทางที่พิเศษเลยก็คือลูกค้าสามารถแบบ add ไลน์ที่ร้านมาเพื่อจัดส่งได้ทางร้านแล้วก็มีทีมงานจัดส่งให้ บางที ลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้ๆอย่างเงี้ยครับเราก็ส่งให้ฟรี แอปพลิเคชันหลักก็คือเราก็มีทุกแอปเลยที่ลูกค้าสามารถสั่งได้เนี่ยครับหรือบางคน add ไลน์ไม่เป็นใช้แอปพลิเคชันไม่เป็นก็ยังมีอยู่รุ่นเก่าๆโทรศัพท์มาอยากทานมากไปส่งให้หน่อยเราก็บริการไปส่งให้ครับ ผมเชื่อว่าทุกธุรกิจ มีปัญหาได้รับผลกระทบหมด เราอยู่ที่ว่าเราจะต้องปรับตัวแล้วก็อยู่กับมันให้ได้บางทีแบบลองดูว่าถ้าเรามีผู้ใหญ่ หรือคนที่เราคิดว่าให้คำปรึกษาได้ เราไปปรึกษาเขาอย่างเงี้ยครับคุณพ่อคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาเขาเพราะเขาต้องเคยผ่านอะไรที่มันเลวร้ายมากกว่าเรามาเยอะ คือเขาเก๋ากว่าเราเยอะเขาเก๋ากว่าเราเยอะเราได้รับคำแนะนำที่ดีแล้วมาปรับใช้เราจะได้ผ่านมันไปให้ได้ครับ
ด้วยความใส่ใจและยึดหลักคำสอนที่ผ่านกาลเวลามาถึง 70 ปีว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทำให้ร้านปั้นลี่เบเกอรี่ยังคงเป็นตำนานความอร่อย ขึ้นชื่อเรื่องขนมในย่านบางรักได้อย่างยาวนาน เก๋ายกกำลังสอง ขอเป็นกำลังใจให้อาหมวยปั้นลี่เบเกอรี่สู้ต่อไปนะครับ ครั้งหน้าเก๋ายกกำลังสองจะพาไปร้านเด็ดร้านเก๋าในตำนานร้านไหน ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะเก๋าต้องช่วยเก๋า เราต้องรอดไปด้วยกันนะครับ